HealthBooster อัปเสียงให้ใจฟู สื่อการเรียนรู้สุขภาวะ ชวนทุกคนสุขภาพดี โดย นักสื่อเสียงสุขภาวะ สร้างคนไทยหัวใจฟู จังหวัดชัยนาท
สวัสดีค่ะ ต้นหลิวค่ะ วันนี้มารับหน้าที่ส่งของขวัญด้วยเสียงชวนทุกคนให้สุขภาพดีกับ HealthBooster อัพเสียงให้ใจฟูสื่อการเรียนรู้สุขภาวะกับสาระข้อมูลดีๆที่มีมาฝากวันนี้มากันในหัวข้อหน้ากากเครื่องมือกันฝุ่นหากในวันไหนก็แล้วแต่นะคะในวันนั้นเนี่ยเป็นวันที่มีค่าฝุ่น PM 2.5 เกินค่ามาตรฐานมันจะส่งผลเสียต่อสุขภาพค่อนข้างมากเลยเลยค่ะหากเราจะต้องออกจากบ้านหรือว่าจำเป็นที่จะต้องทำกิจกรรมกลางแจ้งเนี่ยเราจะต้องพกสิ่งนี้ไปด้วยนั่นก็คือหน้ากากอนามัยค่ะหน้ากากอนามัยนะคะสามารถป้องกันฝุ่นละอองได้ 3-5 ไมครอนค่ะโดยสามารถช่วยกรองฝุ่น PM 2.5 ได้ 30-60% เลยค่ะซึ่งวิธีการใส่ที่ถูกต้องเนี่ยควรที่จะเริ่มจากการล้างมือให้สะอาดก่อนนะคะสวมหน้ากากนะคะโดยที่นำด้านสีเข้มเนี่ยออกด้านนอกค่ะและให้ขอบที่เป็นแถบลวดเนี่ยอยู่ด้านบนตรงสันจมูกนะคะกดขดลวดให้แนบกับสันจมูกไว้และดึงหน้ากากให้คลุมจนถึงคางเลยค่ะสำหรับหน้ากากอีกหนึ่งชนิดนะคะนั่นก็คือหน้ากาก N95 นะคะก่อนใส่เนี่ยควรล้างมือให้สะอาดทุกครั้งจากนั้นนะคะให้สอดมือให้สายรัดศีรษะอยู่ด้านหลังฝ่ามือค่ะแล้วก็ดึงสายรัดศีรษะเส้นล่างไว้ใต้หูนะคะรวมไปถึงเส้นบนก็เอาไว้เหนือหูนะคะและเมื่อคุณทำกิจกรรมต่างๆเสร็จแล้วนะควรที่จะถอดหน้ากากออกมาในขณะที่ถอดนั้นเนี่ยไม่ควรที่จะเสี่ยงต่อการสัมผัสใบหน้าต่างๆนะคะควรที่จะนำใส่ถุงไปทิ้งในถังขยะที่มีฝาปิดมิดชิดและก็ควรล้างมือให้สะอาดในทันทีเลยหลังถอดหน้ากากออกนะคะและนี่ก็เป็นสาระข้อมูลดีๆที่มีมาฝากกันในวันนี้ค่ะขอบคุณสาระข้อมูลดีๆสื่อองค์ความรู้ที่มีประโยชน์มากมายจาก Learning Partner พันธมิตรเครือข่ายศูนย์เรียนรู้สุขภาวะคนไทยหัวใจฟูกลุ่มคนตัวดีและสสสขอบคุณด้วยสำหรับข้อมูลดีๆค่ะและอย่าลืมนะคะฝุ่น PM 2.5 เนี่ยอันตรายกว่าที่คิดใส่ใจสักนิดเพื่อชีวิตของเราอย่าลืมป้องกันแล้วก็ช่วยกันลดฝุ่น PM 2.5 นะคะ
HealthBooster อัปเสียงให้ใจฟู โดยนักสื่อเสียงสุขภาวะ สร้างคนไทยหัวใจฟู จังหวัดชัยนาทรับฟังพอดแคสต์สื่อเสียงได้ที่ YouTube Music และ SoundCloud DKP Radio Official และ Facebook DKP Radio จังหวัดชัยนาท